ครับพบกับผมกับรายการ RTCN Review Toy นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว OOO Driver Super Best บวกกับเซตคอเมด้านเซตไดโนเสาร์กับ เซตนี้นะครับเซตเอชาวตาคอมโบนะก็ เป็นเซต3หรือเซต3กับเซต4ครับก็หรือเซต5อะไรประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูว่ามีเมดันอะไรบ้าง เริ่มจากคอมโบแรกเลยก็แล้วกันนะครับ ก็จะเป็นคอมโบทากะ ทากะ โทระอยู่ไหนโทระนะครับ ดูจากด้านหลังนะ ถ้ามีเลข2ขีด2อันคือ อันที่2นะ มันจะเป็นคอมโบได้อย่างไม่สุดเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ ปิดเครื่องอยู่นะที่เปิดเครื่องนะ ก็เพิ่งซื้อมาได้ไม่นานนี้เอง ก็นานแล้วแหละแต่เพิ่งจะมารีวิว ก็จะเป็นเสียงนี้แต่การเล่นช้านะ ก็จะเป็นกระโดดทีเหมือนกับสีต่างๆทั่วไปนะ ครับ ผมจะเข้าประเด็นเลยนะฮะ คือสาเหตุที่ผมต้องทำแบบนี้ทำไมไม่ทำแบบเอาเหรียญอย่างเดียวมาวางแล้วมาใส่แบบปุ๊บเลยหรือเปล่า ความจริงมันจะมีตรงบาร์โค้ดอยู่ตรงไม่ใช่แม่เหล็กอยู่ตรงนี้นะครับ ว่าเมื่อใช้แล้วเนี่ย มันจะใช้ได้ มันจะแบบกดติดปุ๊บมันก็จะใช้พวกเมดันนี้ได้นะ ถ้าเดี๋ยวลองดูนะฮะ ทากา โคระ ตะนะเดี๋ยวดู เนี่ยพอปล่อยปุ่มที่อยู่ข้างในนะครับมันก็จะหยุดนะครับมันจะมีปุ่มอยู่นะ เดี๋ยวระยะมีปุ่มอยู่นะก็เดี๋ยวจะต่อไปคือคอมโบที่เราเคยเห็นกันนะเนาะ ก่อนที่จะเป็น ทากะคิริบะ ก่อนที่จะเป็นแบบ ตอนแรกก็จะได้ของ อุวามา2อันถอดเกราะของอุวาออกนะ ก็ที่ดูในซีรีส์โอ๊ต ตอน ที่2 3เนี่ยแหละนะครับ ของ ประเทศไทยเราความจริงจบไป2 ปีแล้วแต่เพิ่งจะมาใหม่ครั้งนี้ ละคิดมากครับคอมโบนี้เป็นคอมโบใหม่ล่าสุด สำหรับของไทยนะ ความจริงเก่าแล้ว เมื่อกี้ก็รีวิวไปแล้ว โอเคแล้วครับเดี๋ยว นะครับ ต่อไปจะเป็น combo ที่เราเห็นกันต่ออีกหลังจากที่เอจิปล่อยพลังแสงนะ ทำให้น้ำหายไปให้หมด ก็จะเป็น combo ไลออนไลออนทำไมเป็นสีส้ม ดูภาพออกแล้วกันครับเดี๋ยวก็จะรู้เอง มีชีต้า ต้องใส่ให้ถูกนะครับแม้แต่ใส่ผิดก็ต่อ combo ได้เหมือนกันครับแต่แค่มันจะดูไม่เท่นะ ครับเดี๋ยวดูนะไม่ได้ scanning charge ของให้ด้วย ไม่ได้ใช้ท่าไม่ตายเลยอุ้ย ตีนตกเลย นี่ครับ ครับใช้ด้านเดียวครับ โอเคนะก็เดี๋ยว เนี่ยครับก็จะเป็น combo ต่อไปคือ ที่เราเห็นกันนะ combo สีแดงนั่นเองนะ นี่ใช่ไหม นี่ครับ ถ้าจะดู combo นั่นเอง แล้วก็เป็น combo ของอังนะครับ อังต้องการจะเอา combo ทั้งหมดนี้เพื่อสร้างเป็นตัวทั้งตัวนะ เราเข้าใจเหมือนกัน กลับด้านกันนะ เดี๋ยวใส่ไม่ได้ เดี๋ยวนะ เอ้าลืมขออภัยด้วยครับ ก็คือเดี๋ยว เปิดใหม่ทีวางไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะ วางไว้ตรงนี้มองไม่เห็นนะ แสงไม่มี เดี๋ยวลองใหม่ครับ ขออภัยจริงๆนะครับ มาที่นี้ก็ กดบ่น ไม่ติดแสงนี่ดีเท่าไหร่ผมวางไว้อย่างนี้ก็แล้วกัน มองไม่เห็นวะ เราต้อง เราเอาเบลมาใส่ก็แล้วกันนะ มาติดเอาไว้ก็4 นาทีละ ไม่รู้เหมือนกันรีวิวภาษาอะไรนะนานชิบหายเอ็มใช่ห้ามพูดคำหยาบสิ โอเคนะก็เรา นะครับ จับไปอย่างนี้กัน มาเริ่มเลย นะครับ ผ่านไป5 นาที 16 วินาทีแล้วนะ18แล้วด้วยซ้ำโอเคนะต่อไปจะเป็น combo ต่อไปคือไซคอร่าโซแตกคือผมไม่มีนะฮะก็เดี๋ยว เอาอันนี้ก่อนก็แล้วกันไม่ได้ scanning charge เพราะว่าจะรีบแบบเร่งด่วนเลยนะ จะถ่ายตรงไหนดีนอ ถ่ายหน้าบ้านดีไหมนอ นอกบ้านเดี๋ยวไปถ่ายดีไหมวะไม่เอาดีกว่านะเดี๋ยวเปลืองเวลาหยุดคลิปไม่ได้กับเน็ต ชัด อุเรนี้อยู่ตรงนี้นะส่วนทาโคของเรานะทาโค ก็จะมาอยู่ตรงนี้ ทาโคน้อยลงไป ในหลุมตายแล้ว นะฮะ ครับ ก็เป็นอย่างนี้นะ ต่อไปก็คอมโบที่ เอจิหรือลูกของประธานาธิบดีนะเอาได้ นะ มีความโลภอยู่ในตัวจนอยากมีพลังมาก จึงเกิดเป็นคอมโบสีม่วง หรือคอมโบแห่งความจินตนาการและการทำลายล้างนะ ร้ายแรงมากครับ แต่ที่ผมคิดว่าคงสู้ซุปเปอร์ไม่ได้นะ อันนี้อยู่ในเซต5ครับ ในปืนพุทธิล่าไม่เจอนะฮะผมบอกย้ำไว้เลยนะ ไม่เจอครับ เจอแต่เซลเมดันครับ ที่บอกว่าพุทธิล่าไดโนเสาร์คือ เขาแปลว่าไดโนเสาร์แหละครับ แต่มันเขาว่านี่คือเป็นสำเนียงของเขาจะเป็นไอ้นี่ก็เป็นไดโนเสาร์ของว่าฮือนะ ฮะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้และคลิปต่อไปจะเป็น acting หรือเปล่ายังไม่รู้นะก็ขอจบ เพียงนิดเดียวเพียงเท่านี้นะ สวัสดีครับ